สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่ทุกคนรอคอยครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่แล้วครับ Great Wall Motor Showroom ครับ รูปแบบการขายรถของ Great Wall นะครับ วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างทั้งเรื่องราวของรถการบริการต่างๆในโชว์รูมและรายละเอียดนะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ I am ฟ้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำคุณ
ครับ เจี๊ยบครับ
เจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เชิญล้างมือก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
เราก็จะมีให้สแกนนะคะ ไทยชนะด้านนี้เลย
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอเข้ามาใน Great Wall Showroom หรือ Great Wall Store แห่งนี้แล้วนะครับ เราจะมีรายละเอียดมากมาย ซึ่งวันนี้ผมได้ I am ฟ้านะครับ เป็นผู้อธิบายว่า Great Wall Store แห่งนี้มีความแตกต่าง มีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับ Great Wall Store นะคะ GWM Store ของเราเนี่ยมีความแตกต่างตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามารับชมหรือว่าดูนวัตกรรมต่างๆมาสัมผัสถึงตัวรถนะคะ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ในนี้ค่ะยังเป็นเหมือน Community Mall เล็กๆนะคะสามารถมานั่งค่ะมานั่งทำกิจกรรมร่วมๆกันได้เลย
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูแต่ละโซนแต่ละโซนดีกว่าว่าแบ่งพื้นที่ยังไงนะครับ
ได้เลยค่ะ
พอเข้ามาในโซนแรกเลยแน่นอนครับ store ก็คือร้านค้าเราจะต้องมีสินค้าละ
ใช่เลยค่ะ
และที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ก็คือเอา
House of S6 ค่ะ
นะครับ นี่คือรถที่จะเปิดตัวให้จองสิทธิ์ได้ในวันที่ 16 นี้
ใช่แล้วค่ะ คือสามารถติดตามผ่านแอปพลิเคชันได้เลย แล้วก็สามารถจองในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ
ครับ หลายคนยังสงสัยครับว่า ถ้าซื้อที่ store แห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่เซ็นทรัลบางนานะครับ หรือจะเป็น store อื่นๆเนี่ยราคาหรือว่าการเจรจาต่อรองเรื่องของ ฟิล์มกันรอยไหมอะไรไม่ต่างๆใช่จะเป็นยังไงครับ
ของแถมต่างๆใช่ไหมคะ คือต้องบอกก่อนว่าทาง Great Wall เนี่ยค่ะ จะเป็นราคาเดียวค่ะ เป็น one price เลย คือราคาจะเท่ากันเลยทั่วประเทศค่ะ
ครับ ก็หมายความว่าสินค้าทุกคันที่ออกจาก Great Wall ก็ต้องเป็น standard เดียวกันหมดเลย
ค่ะ เราส่งมอบรถมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผม ซึ่งพื้นที่โชว์รถตรงนี้เมื่อถึงเวลา Ora Good Cat เปิดตัว หากว่าคันที่เห็นนี้อาจจะเป็น Aura มาแทน
ใช่ค่ะ ก็จะ
นะครับ
สลับไปค่ะ
ครับผม
จะอาจจะมีเพิ่มมายังไงก็อยากให้เราติดตาม
ครับ
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นด้านบาร์ของเราค่ะ
ครับ
จะมีกาแฟคุณพี่เจี๊ยบทานกาแฟไหมคะ
โอ้โห พี่ทานทุกวันเลยฮะวันประมาณ 4-5แก้ว
ได้เลยค่ะกาแฟที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเลือกเมนูได้เลย
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ ที่นี่มีบริการเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
นะครับ จะเป็นกาแฟเครื่องดื่มเย็นในตู้แช่
ค่ะ น้ำผลไม้น้ำเปล่าค่ะ
กาแฟหอมชื่นใจมากอร่อยมากไปโซนต่อไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะเป็นโซน
อันนี้
Merchandise ค่ะ
Merchandise นะครับ
ใช่ค่ะ
คนที่ชอบอยากจะได้ผลิตภัณฑ์เล็กๆน่ารักไปประดับบ้าน นี่ต้องบอกว่าเป็นสินค้าแบบ rare item นะครับเพราะว่านี่เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเมืองไทยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเก็บ product แบบนี้ไว้เนี่ยคุณได้เปรียบแน่นอน หรือจะเป็นนี่ฮะโอ้โหไม้เซลฟี่
จะมี ไม้เซลฟี่ค่ะลำโพงก็มีอันเล็กๆน่ารักเลยหูฟังก็มีนะคะ
ครับ มุมนี้เป็นมุมที่เรียกว่า merchandise แล้วก็เป็น souvenir สำหรับคนที่ชื่นชอบอยากจะได้คอลเลกชันของความเป็น Great Wall เก็บไว้เป็นส่วนตัวใครอยากจะได้เสื้อโอ้นี่เสื้อออกกำลังนะครับเสื้อวิ่งออกกำลังโอ้ผ้าดีมาก
ใช่ ใช่
นะครับ เราเดินกันมา 2-3 โซนจนเมื่อยเหมือนกัน
ได้
ก็เลยมานั่งพักตรงนี้นะครับตรงนี้ดูเหมือนโชว์รูมหรือเหมือนเป็นส่วนพักผ่อนซึ่งเมื่อกี้น้องฟ้าบอกว่าคนที่สนใจสามารถที่จะแจ้งเข้ามา
ค่ะ ค่ะเข้ามาได้เลย
เพื่อขอใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะแจ้งผ่านแอปพลิเคชันค่ะเท่านั้นเอง
ครับ
ก็สามารถเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างพี่เจี๊ยบอาจจะอยากรู้ในเรื่องของแพลตฟอร์ม Lemon E ของเรานะคะก็สามารถเข้ามาก็จะมีในการของการบรรยายให้รับทราบถึงข้อมูลตรงนี้หรือจะเป็นในเรื่องของตัวไฮบริดหรือนวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆค่ะก็สามารถเข้ามาได้เลย
ครับ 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 ครับจากโซนด้านในคราวนี้เราก็ move ออกมาอีกที่หนึ่ง
ใช่เลยค่ะ
ขวามือนี่เหมือนโต๊ะทำงานแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีชื่อเฉพาะเขาด้วยคืออะไรครับ
DIY Workshop ค่ะ จะมีไว้สำหรับในการมาทำกิจกรรมนะคะ
เรียกไว้ว่า
ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆของทาง Great Wall หรือว่าลูกค้าอาจจะอยากมานั่งในการนั่งเล่นนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จแบตให้ด้วย
ครับผมแล้วไม่ใช่แบบธรรมดาแต่ว่าเป็นแบบ wireless charge ด้วยโอ้โหใครอยากจะมานั่งทำงานนะครับที่นี่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มากันทั้งครอบครัวคุณแม่จะไปช้อปปิ้งอยู่คุณพ่อก็เอาแล็ปท็อปมาเลยนั่งทำงานตรงนี้ยินดีเลย
Wireless ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ถ้ามีลูกมาด้วยก็ให้ลูกมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได
ครับ
้
โอ้โหสุดยอดมากครับผม ใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับเขาก็จะมี partition กั้นเอาไว้ให้สำหรับนั่งทำงานนะครับมีทั้ง ปลั๊กสำหรับชาร์จไฟนะครับหรือจะเป็นพื้นที่แบบส่วนตัวป้องกันเสียงได้ด้วยครับ เดินแล้วนะครับได้รับทราบข้อมูลแล้วทำงานแล้วก็มีมุมเก๋ๆให้เราได้นั่งแล้วก็มองออกไปยังภาพภายนอกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับใครที่สนใจอยากจะมาใช้พื้นที่แบบนี้ Great Wall มี Great Wall Store แบบนี้กี่แห่งครับ
ก็ภายในปีนี้นะคะจะมีที่เป็นGreat Wall Store GWM Store เนี่ยค่ะ 10 แห่งนะคะแล้วก็ยังมีร่วมกับ
ครับ
partner อีกด้วยก็อยากให้ลองติดตามอีกแค่นิดเดียวเองสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามานั่งเล่นนั่งพูดคุยหรือว่ามาชมถึงนวัตกรรมของเรานะคะก็สามารถลงทะเบียนนะคะติดตามผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
GWM ได้เลยค่ะ
ครับ ไม่ว่าคุณอยากรู้เรื่องรถนะครับเรื่องเทคโนโลยี
ได้แล้วค่ะ
นะครับหรืออยากจะมาทำกิจกรรมก็ Great Wall Store ยินดีต้อนรับเสมอ
ยินดีต้อนรับมากเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ I am ฟ้าวันนี้ที่ได้ให้ข้อมูลดีๆกับพี่แล้วก็กับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ